ในคลิปนี้ครับผมจะอธิบายเกี่ยวกับฟังก์ชันหนึ่งครับ มันชื่อว่าฟังก์ชัน Simulation ครับ อย่างแรกก่อนครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้งานฟังก์ชัน Simulation ครับ เราต้องมีตัวโปรแกรมที่เราต้องการจะซิมก่อน ผมอาจจะเขียนโปรแกรมขึ้นมาสักโปรแกรมหนึ่งก็ได้ พอผมเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วครับ สังเกตด้านบนครับที่ menu bar มันจะมีเขียนคำว่า debug ครับ ให้เราเลือกที่ debug ครับ เราจะเจอคำว่า start stop simulation ครับ ให้เราทำการคลิกที่ start stop simulation เลยครับ เพื่อทำการเปิดฟังก์ชัน simulation ครับพอผมคลิกไปแล้วครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับ โปรแกรมจะทำการจำลองการ write PLC ลงไปครับ เพื่อขึ้นมาบอกว่าตอนนี้มันได้ทำการ write พวกโปรแกรมพารามิเตอร์อะไรขึ้นมาอยู่นะ พร้อมกับข้างๆครับ มันจะมีหน้าต่างที่ขึ้นว่าเราได้จำลอง PLC ขึ้นมาตัวหนึ่งครับ ในหน้าต่างตัวนั้นครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะอยากให้ PLC ที่เราจำลองขึ้นมาตัวนี้มันอยู่ในโหมดอะไร อาจจะอยู่ในโหมด Run โหมด Stop หรือโหมด Reset เราก็สามารถตั้งค่าได้ผ่านหน้าต่างตัวนี้เลย ถ้าเกิดว่าฟังก์ชัน Simulation ตอนนี้ผมได้เปิดสำเร็จแล้วครับ ผมกดโค้ดปั๊บไอตัวหน้าต่างจำลองตัว PLC ขึ้นมาครับ จากตอนแรกที่มันเคยขึ้นเป็น Error มันจะดีดขึ้นมาเป็นฟังก์ชัน Run ขึ้นมาทันทีงั้นก็บอกว่าตอนนี้มันสามารถ run ในโหมด Simulation ได้แล้ว ในโหมด Simulation ตัวนี้ครับ มันจะจำลองเหมือนเรามี PLC จริงๆขึ้นมาเลย ยกตัวอย่างเช่นผมเขียนโปรแกรมขึ้นมาปั๊บ แล้วถ้าเกิดว่าผมอยากจะ on contact อะไรสักตัวหนึ่ง ผมให้กด F3 ครับ F3 คือโหมด Emulator ผมต้องการ on contact สักตัวหนึ่งปั๊บ ผมก็แค่เอาเมาส์ไปคลิกที่ contact ตัวนั้นครับ แล้วผมกดที่คีย์บอร์ดครับ ปุ่ม Shift แล้วก็ Enter มันจะทำการจำลองการ on contact ตัวนั้น เพื่อไปให้สั่งให้โปรแกรมของเราทำงานได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยาก off contact ตัวนั้นครับ ผมก็แค่กด Shift Enter อีกครั้งหนึ่ง มันก็ทำการจำลอง off contact ตัวนั้นเหมือนกัน นี่ก็เป็นวิธีการใช้ฟังก์ชัน Simulate ง่ายๆครับ แต่หมายเหตุว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิดโหมดฟังก์ชัน Simulate อยู่ แล้วจู่ๆผมเอา PLC จริงๆ เข้ามาต่อปั๊บ และผมต้องการจะ write โปรแกรมที่ผมทดลองตัวนี้ลงไปใน PLC ด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมเข้าไปในฟังก์ชันที่เรียกว่า online write to PLC และผมก็คลิกว่า write โปรแกรมลงไป สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโปรแกรมที่เรา write ลงไปคราวนี้มันจะไม่ให้เข้าไปในส่วนของ PLC นะครับ มันจะเข้าไปในส่วนของตัว Simulate ตัวนี้ทำให้เราไม่สามารถเอาไปทดลองจากโปรแกรมจริงๆได้ สิ่งที่เราควรจะทำคืออะไร ให้เราเข้าไปที่เมนูที่คำว่า debug อีกครั้งครับ บน menu bar แล้วผมก็กดคำว่า stop simulate ปุ่มเดิมนั่นแหละครับ มาทำการปิดฟังก์ชัน Simulate แล้วผมก็ลองไป write โปรแกรมตรงนี้ online และ PLC ใส่ที่ PLC ครั้งหนึ่ง ผมก็สามารถเอา PLC ผมจำลอง Simulate ตัวนี้เข้าไปอยู่ใน PLC ได้ สามารถทดลองจริงได้นั่นเองสำหรับฟังก์ชันนี้ครับ ก็เป็นฟังก์ชันง่ายๆ ของสำหรับผู้ที่ไม่มี PLC จริงที่บ้านและกันแต่อยากลองทดลองดูครับ ก็ถือว่าเอาประสบการณ์มาแชร์กันแล้วกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ